สรยุทธโพสต์ภาพโตและไบรท์จับสังเกต เอ๊ะ ข่าวดีมาแล้วหรือเปล่า เป็นคู่สามีภรรยาแล้วเรียบร้อยสำหรับน้องไบรท์ พิชญทัฬห์กับโตศักดิ์สิทธิ์ที่เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานตามหลักทางศาสนาคริสต์บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกมาก โดยเราจะได้เห็นภาพบรรยากาศงานกันแล้ว ผ่านทางอินสตาแกรมล่าสุด สรยุทธ สุทัศนจินดา ก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมเป็นภาพร่วมเฟรมกับไบรท์และโต พร้อมแคปชั่น ถูกใจมาก น้องไบรท์ อยากให้เวลาพี่ไลฟ์ เอฟ บี น่าจะได้นวลสว่างใส ขอบใจมากๆ พร้อมทั้งมีอีโมจิหัวใจสีแดง และอีโมจิกล่องของขวัญ แต่งานนี้ทุกคนต่างหลุดโฟกัสไปที่มือของสาวไบรท์ที่จับท้องอยู่ เหมือนคนกำลังท้องจนสงสัยว่า เอ๊ะ มีข่าวดีหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอฟังจากปากของเจ้าตัวดีกว่าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม